อีสอนและนินนารี Love Story รถไฟฟ้ามาหานะตัว
วันแรก
พระเอกครับพระเอก
เรา
เจ้าบ่าว อีสอน Product Marketing Manager บริษัทนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด หนุ่มใหญ่ใจเย็นขี้เล่นและเป็นกันเอง รถไฟมาสักทีรอเป็นชั่วโมงเลย
สะกิดใจฉัน เมื่อเรา สบตา
นางแบบน่ารักทั้งนั้นเลย แต่แสดงออกทางสีหน้าไม่ได้เดี๋ยวคนอื่นเขาจะรู้ ได้แต่เก็บไว้ในใจ
แต่วันนั้นทุกคืนทุกวัน
<laughs> นางเอกมาแล้วค่ะ เจ้าสาว นินรี Customer Service Supervisor บริษัท SNV Consulting จำกัด สาวน้อย ขี้เหงา เอาแต่ใจ แชทได้ทั้งวี่ทั้งวัน
เหมือนจะเห็นคนน่ารักขอเลนนิดนึง นี่มันนางฟ้าหลุดมาจากในหนังสือชัดๆเลย มุมนี้ยิ่งน่ารักเข้าไปใหญ่ นั่งก้มหน้าเล่นแต่มือถืออย่างเดียวเลย ไม่สนใจคนหล่อตรงนี้บ้างเลยหรือยังไงอ่ะ เฮ้ยจะถึงซะแล้วอดมองต่อเลย เย้ยดันลงที่เดียวกันอีก เดี๋ยวต้องไปอีกทางซะแล้ว เดี๋ยวจะหาว่าเรามอง หลายเดือนผ่านไปวัยยังก็โกหกณสถานีรถไฟราชดำริ เย้ยนั่นมันน้องคนนั้นนี่นา นี่มันบุพเพชัดๆเลย กระดึบกระดึบขยับเข้ามาชิดใกล้ เล่นอะไรอยู่นะ ขอดูหน่อยเถอะ คุกกี้รันหรือเปล่า เดี๋ยวจะส่งใจแลกเบอร์โทรไปให้
แชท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 
เจ้ยไม่ใช่ เล่น Facebook อยู่นี่เองอะอย่างนี้ต้อง add ไปซะแล้ว รับ add ด้วยนะครับ
เอ๊ะ ใคร add เฟซมานะ รับหรือไม่รับดีนะ อ่ะ รับแล้วกัน
สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
มีความสุข น้องเมย์ครับ
คะ
พี่ขอไลน์หน่อยได้ป่ะ
<laughs> ได้ค่ะ
4 เดือนผ่านไป เราคุยกันผ่านไลน์ตลอด นี่น้องเมย์ พี่ขอเบอร์เราหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ
เรื่องอะไรจะให้ง่ายๆล่ะ ต้องเล่นตัวสักหน่อย ไข่ปลาหมึกโดดเดี่ยว ลูกเสือสามัญคนเดียว ขำๆ คู่คู่ สัปดาห์ โค้ดลับขนาดเนี้ย โทรถูกก็สุดยอดแล้วล่ะ <laughs>
เย้ยนี่มันคนลับอะไรเนี่ย แต่ด้วยความชาญฉลาดของผม 10 นาทีก็พอแล้ว
ว้าวว้าวเก่งจังเลย โทรถูกด้วย
มีความสุข 1 สัปดาห์ต่อมา นี่น้องเมย์ไปทานข้าวที่พารากอนด้วยกันไหม
ได้ค่ะ
แต่แล้ว น้องเมย์พี่ติดประชุมอ่ะขอเลื่อนนัดไปก่อนนะ
ไม่เป็นไรค่ะเซ็งจุงเบย
หลังจากนั้น เราก็นัดกันอีกแต่ติดธุระทำให้ต้องเลื่อนออกไป และแล้วเดทแรกของเราก็มาถึง
ตื่นเต้นจังเลย <laughs> จะได้เจอแล้วเหรอเนี่ย อุ๊ยนี่กี่โมงแล้วนะ เฮ้ยจ้างเราใหญ่เลยอะเขินเป็นเหมือนกันนะ
เขินน่ะ นี่น้องเมย์พี่ขอจับมือได้หรือเปล่าอ่ะ
แบบว่าจับแล้วยังต้องขออีกเหรอคะ
งั้นแปลว่าโอเค
ขอให้เธอโปรดจงมั่นใจว่าฉันจะรั
เราก็เริ่มเจอกันบ่อยมากขึ้น จนถึง วันที่ 11 ตุลา 2013
อ๋อหิวจังเลยอ่ะในตู้เย็นมีอะไรกินบ้างนะ
ฉันสัญญาว่าฉันจะยืนตรงนี้
แต่งงานกันนะ
ฮะ กระดาษอะไรอ่ะว้าว <laughs> ตกลงค่ะ
ตลอดไป